แล้วว่าตัดไปตลก
5 4 3 2 สวัสดีค่ะ พวกเราสอชศูนย์อำนวยการคุณโฉม จะมาแถลงข่าวกรณีซิทคอมเนื้อคู่อยากรู้ว่าใครหลุดผังดังนี้ค่ะ
เราเสียใจค่ะกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น
Bring it back.
พวกเราดูอาหารนี่เป็นมื้อสุดท้ายที่จะกินได้ดี
Like the last supper.
หลังจากนี้จะไม่มีอีกแล้ว
Yeah. มีใครจะแถลงอะไรกับจุดนี้ไหมเพราะว่ากระแสสังคมตอนนี้แรงมาก ซึ่งพวกเรากราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พวกเราทราบพร้อมๆกับทุกคนว่าเราได้ไม่มีซิทคอมแล้ว วันนี้จริง ๆ แล้วเราต้องนัดกันไปถ่ายซิทคอม แต่ว่าพอไม่ถ่ายซิทคอมเลยไม่มีอะไรทำก็เลยมาทานอาหารมื้อสุดท้าย
พี่ซันนี่อยู่ไหน
คือซันนี่เนี่ยเมื่อคืนเมามากแล้วตอนนี้ยังโทรติดต่อไม่ได้ ไม่รู้เขาไป
หายไปเลย
เราไม่รู้ว่าเขาป่วยหรือว่าตอนนี้อยู่เดินเดินเรื่อยๆไปที่ไหนแล้ว
เขาอาจจะเพลียเสียสติไปแล้ว
แล้วเรื่องเนี้ยตอนนี้ซิทคอมกำลังเข้มข้นเพราะว่าน้ำหนักของเรื่องกำลังไปทางโบ
บอกยังไงขอบ้านผมละ
โบมีภารกิจสร้างบ้านเผือกที่ลาออกจากงานประจำตอนนี้มี plan อื่นหรือยัง
ไม่เหลืออะไรแล้ว มันแย่มากตอนนี้ชีวิต
เข้าใจ
ก็ไม่มีงานแล้วก็ล่องลอยอะ
โอ้โห
พอลล่าเทเลอร์
แล้วการที่ซิทคอมหลุดเราอ้างว่าเพราะพอลล่าแต่งงานอะมันไม่เกี่ยว
ไง
ปฏิเสธ
ไม่จริง
คนที่มีภาระไม่เท่าไหร่ คนมีภาระล่ะ
มีแพมเพิร์สที่ใช้ ถ้าใครมีแพมเพิร์สที่ใช้แล้วบริจาคหน่อย
ลูกอายุเท่าไหร่นะ
3 ขวบตอนนี้พับถุงกล้วยแขกนะคะกล้วยแขกที่อยากได้ถุงก็
ทุกคนทุกคน
แม่บ้านโรงเรียนแม่บ้านโรงเรียนฉันว่า
มีภาระ เออทุกคนมีภาระทั้งบ้านและภาระส่วนตัวที่ต้องรับผิดชอบ โดยไม่รู้ว่ารายรับกับรายจ่ายเราจะเริ่มไม่สมดุลกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นอกจากนั้นแล้วยังรวมถึงแฟนคลับทั้งหมด ที่สร้างกระแสทุกอย่างที่คิดถึงพวกเรา มุกมีอะไรจะกล่าวคะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจค่ะ
ตอนนี้พวกเรายังไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ถ่ายค้างไว้ด้วย ไม่มีเวลา on air แล้ว
ให้ทุกคนขอบคุณ
เราไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่าขอบคุณแฟนๆทุกคนค่ะใครอยาก
ให้เริ่มขอบคุณดีกว่าจริงๆเพราะว่าไม่รู้จะเมื่อไหร่กลับมาอะไรอย่างเงี้ย
กล่าวอะไรคะ ไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่เผือกกล่าวเลยค่ะ
ก็ขอบคุณคนที่ไปตั้งกลุ่มนะฮะไอเชื่อว่าคนไทยเกินล้านอยากดูเนื้อคู่ต่อ คือเข้าไปเห็นปรากฏการณ์ละ มีทุกๆนาทีจะมีคนมาโพสต์หมดเลย ถึงแม้ว่าไอการโพสต์พวกนี้มันอาจจะช่วยให้เนื้อคู่กลับมาเร็วๆไม่ได้ แต่ว่าทุกข้อความพวกเรา
หรือว่าถึงโพสต์โดนลบ
เห็นครับ
โพสต์โดนลบแล้วก็โพสต์โดนลบ
เราเห็นนะครับ เราเห็นทุกโพสต์นะก่อนที่จะโดนลบเราเห็น
ก่อนลบเราก็เห็นนะคะ
ขอบคุณมาก
ไม่ว่าจะยังไงถึงเราจะสร้างกระแสความเปลี่ยนแปลงอะไรเร็วๆนี้ไม่ได้ ถึงเราจะเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงในสังคมไม่ได้ เพราะว่าความยุติธรรมบางทีมันเป็นแค่นามธรรมจริงๆอะค่ะแต่ว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นกำลังใจของพวกเราจริง ๆนะคะ
แฟนๆอย่าลืมเนื้อคู่นะ
อ่ะคนอื่นมีใครเนี่ยเรียงไปเลยเรียงไปเลยให้ขอบคุณ
เอาเนี่ยต่อ
เฮ้ยอะไรหรอ ไปเจอได้ที่ไหน ไปเจอได้ที่ไหน
เจอได้ที่ไหนที่ไหน
ไปเจอกันที่ไหน
ร้านเฟกนะครับ ไปกินเหล้าด้วยกัน
ต่อกันต้นเจอกันที่ร้านเฟกอตกเนาะ
ครับ
พี่
ต่อไป
ไหม
พี่บ๊อบบี้โบเตครับ
ก็ แข็งแรงทั้งวัยฮะ
โอ้ยพี่บ๊อบอ่อนแอพี่บ๊อบดูไม่ไหวสุดแล้ว
ต้นข้าว
เจอที่ร้านเฟกนะ มีอยู่ร้านเดียว
เจ็บ
สวัสดีค่ะ Hi ก็คนอื่นฝากไปแล้วอยากจะฝากประเด็นนี้นิดนึงของสำหรับคนที่ support เพราะตอนนี้กระแสมันค่อนข้างแรงมากในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้ไปพาดพิงถึงละครเรื่องอื่นๆ หรือรายการอื่นๆ ใด ๆ ทั้งสิ้น คือถ้าเกิดว่าจะ support เราก็ support ได้จริงๆ ค่ะ จง support ต่อไปแต่อย่าพาดพิงถึงคนอื่น หรืออย่าไปร้ายและไปด่า อย่าด่าพ่อล่อแม่กันแล้วก็ support กันแบบปัญญาชนอย่างนี้ต่อไปค่ะ
อืม
ก็ขอบคุณทุกอันทุกข้อความที่เข้ามาโพสต์ไปอ่านทุกอันแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีมากแต่ละจะยังจะมาซึ้งมาก
เฮ้ยบางอันอ่านแล้วร้องไห้จริง
จริงแล้วก็ฝากบอกเซลล์คอนโดทุกโครงการที่ไป ว่าเลิกโทรมาได้แล้วเหตุผลที่บอกว่ารถติดโครงการอยู่ไกลไม่จริง ถ้าอยากเจอพี่ตืออยู่ก็ไปหาที่ฟิตเนส แค่ทำแล้วก็ต้องยกน้ำหนักต่อไป ไม่ได้เล่นที่นั่นแล้ว
ก็รักกันก็รอกันต่อไปครับ นานขนาดไหนก็จะรอนะครับ
โอ้ย
มาโนดมาโนด
เออก็อยากให้กลับมาอยากให้มาโนได้มาลดแรง
ตัวมาก รถยนต์มาสด้าสีขาวป้ายแดงนะคะขับไม่ถึง1,000 โลก็ถ้าใครสนใจก็
เรื่องขายรถนะต้องขอยืมแพมเพิร์สนะ นั่นแหละเนาะ
ฝากส่วนตัวนิดนึงถึงทีมเซลล์ของแสนสิรินะครับสำหรับคอนโดเดอะเบสสุขุมวิท579 77ที่งวดได้ยังไม่จ่ายนี่ก็คงเข้าใจนะครับว่า
ร้อยพี่มุกลา
พอล่า
ก็อย่างที่บอกนะคะ อย่าลืมกันแล้วก็ support กันไปเรื่อยๆค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะที่ต่อสู้แล้วก็เป็นปากเป็นเสียงเป็นทุกอย่างแทนพวกเรานะคะ แล้วก็ เราอยากบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกข้อความที่มันเกิดเป็นกระแสขึ้นมา เราเชื่อว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ วงการโทรทัศน์มีอะไรเปลี่ยนไปแน่ๆค่ะ
ค่ะ เราเป็นรายการเล็กๆ รายการหนึ่งจริง ๆ การหลุดผังเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ซึ่งเราก็ว่าเป็นเรื่องปกติ แต่เราแค่ยังทำใจไม่ได้ แล้วถ้าใครยังทำใจไม่ได้ก็ support กันต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราจะพยายามทำให้มันกลับมาโดยเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บาย
โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
ได้